สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และอีกหนึ่งสาขาที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวตัวตัดหญ้านะคะ ว่าของเราอ่ะมีความหนากล่องยังไง หัวเกียร์ดียังไงได้มาตรฐานอุตสาหกรรมส่งออกด้วยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวเครื่องตัดหญ้าของสยามสโตร่านะคะ ที่มีกล่องเหล็กหนานะคะ แล้วก็หัวเกียร์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นเมตร20กันก่อนนะคะสำหรับขนาดวงรัศมีตัดเมตร20นะคะ ขนาดรวมกล่องอยู่ที่30อยู่ที่เมตร30นะคะ เหมาะกับใช้รุ่น ตัวคูโบต้ารุ่น L32 L34 36 และ 40 นะคะ จะตรงรุ่นเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวว่ามันดียังไงสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าสยามสโตล่านะคะ ที่ว่ากล่องเหล็กหนานะคะ นี่ 6 มิลเลยนะคะ 6 มิลกว่าๆนะคะ ส่วนขาสกีนะคะหนามาก หนาจริงๆ 16 มิลนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะคะ รอยเชื่อมเนี่ยคือแบบ รอยเชื่อมหนา รอยเชื่อมดีนะคะ รอยเชื่อมเรียบร้อยนะคะ ส่วนหัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์ใหญ่เลยนะคะ หัวเกียร์ขนาด 60 แรงนะคะ แบบรถ 60 แรงก็ใส่ตัวนี้ได้แค่เปลี่ยนตัวสลักแค่นั้นนะคะ สำหรับเครื่องตัดหญ้าสยามสโตร่านะคะ หัวเกียร์ใหญ่ 60 แรงนะคะ ได้มาตรฐานส่งออกด้วย แล้วก็มีความหนาของกล่องหนามากๆนะคะ3 มิล 5 มิลคือเราไม่ใช้นะคะ เราใช้ 6 มิลเลย แล้วใช้กันยาวๆไปนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ 25,900 บาทนะคะ แล้วก็มีจัดส่งทั่วไทยนะคะ ค่าขนส่งถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า และกุ้งจะพามารีวิวรุ่นเล็ก อันนี้เป็นรุ่นวงรัศมีตัด 1 เมตรนะคะ ถึงจะเล็กแต่ความหนาเหล็กยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความหนาเหล็ก ให้สเปคเท่ากันกับรุ่นเมตร20เลยนะคะ 6 มิลนะคะ แล้วความหนาขาสกีนะคะ ก็ สักครู่นะคะ ความหนาของขาสกีนะคะ ไม่ชัดมันเบลอ ความหนาของขาสกีก็ 16 มิลเหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเล็ก แต่ความหนานะคะ ความหนาของกล่องเหล็ก ความหนาของขาสกีเราให้เท่ากันนะคะ ส่วนหัวเกียร์นะคะ อันนี้ 1 เมตร ใส่กับรถรุ่น B นะคะ 21 24 27 นะคะ 1 เมตร แต่ว่าหัวเกียร์ 45 แรงเลยนะคะ จะเอาไปใส่รุ่น 32 แรง 34 แรง หรือ 40 แรงก็ได้นะคะ หัวเกียร์ 40 แรงนะคะ 45 แรง ไปพร้อมยอยสลิปคัตแบบนี้นะคะ ยอยสลิปคลัตช์เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าไปพร้อมยอยสลิปคลัตช์ หากลูกค้าสนใจนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ดีงามมากๆ ฉลองครบ 100 ตัวนะคะ กุ้งเลยได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ แถมสำหรับค่าขนส่งนะคะ ไม่แพงโทรมาเช็คก่อนเลย ไปส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ แต่ราคา ถูกกว่าไปซื้อ ร้านแถวบ้านอีกนะคะ อันนี้สำหรับขนาด 80 เซนนะคะ ขนาดรวมกล่อง 90 เซน ขนาดรวมขาสกี 95 เซน ใส่กับรถเก่านอกนะคะ ตัวเล็กหรือว่ารถรุ่น B ก็ได้นะคะ หรือ B21 อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ขาสกีก็หนาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ความหนาเหล็กนะคะ 6 มิลเท่ากันนะคะ เราไม่ทำบางนะคะ ลูกค้า สเปคกล่องเหล็กเท่ากันเลยนะคะ 6 มิลกว่านะคะ หัวเกียร์ 45 แรงเหมือนกัน ราคา 21,900 บาทนะคะสำหรับ 80 เซนใส่รถรุ่น B21 B24 B27 ได้เหมือนกันนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ 0634539224 โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นฉลองครบ 100 ตัวนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้วิดีโอคอลมีมัดจำก่อนส่งนะคะ ลูกค้าแล้วค่าส่งพูดได้เลยตรงนี้ว่าถูกมากโทรมาเช็คค่าส่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ